ลำดับที่ 6 ความชั่วไม่ทำเลยดีกว่า พระพุทธภาษิต อกตังดุกตังเสโย ปัจฉาตปฏิดุกตัง กตัญจะสุกตังเสโย ยังกตวานานุตัปปติ แปลความว่า กรรมชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า เพราะกรรมชั่วย่อมตามแผดเผาในภายหลัง ส่วนกรรมใดทำแล้วไม่ตามเผาในภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมดีทำไว้นั่นแหละดีกว่า อธิบายความ คนส่วนมากไม่ค่อยเชื่อว่ากรรมชั่วจะตามแผดเผาในภายหลังได้ จึงมักปลงใจเชื่อว่าการทำกรรมชั่ว ถ้าคนไม่เห็นไม่มีใครจับผิดไม่มีใครฟ้องร้อง กรรมนั้นก็ไม่มีผลชั่วแต่ประการใด เพราะเขาได้เห็นคนบางคนบางจำพวกทำกรรมชั่วแล้ว ยังดำรงอยู่ได้ในความสุข ที่เป็นเช่นนี้ส่วนมากเขาได้เห็นอาการภายนอกแห่งบุคคลเหล่านั้น ส่วนกรรมชั่วที่มันตามแผดเผาจิตใจ เผาความรู้สึกของผู้กระทำให้เร่าร้อนกระวนกระวาย ทุกครั้งที่ ระลึกถึงนั้นเขาไม่ได้เห็น ผู้กระทำความชั่วเล่า แม้เสวยผลเป็นความร้อนใจอยู่ก็ไม่กล้าเผยความจริงกับใคร เพราะความละอาย ความร้อนใจความกระวนกระวายใจหม่นหมองใจทุกครั้งที่ระลึกถึงกรรมชั่วที่ตนเคยทำนั้น เป็นผลโดยตรงของกรรมชั่ว บางคนถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ ผลอันเป็นความร้อนใจนี้จะติดตามอยู่เสมอ ปรากฏขึ้นในความรู้สึกไม่ว่าเวลาจะล่วงเลยไปนานเท่าใด ตรงกันข้าม คนที่ได้สร้างกรรมดีไว้ ผลอันเป็นความสุขใจอันเป็นผลโดยตรงก็จะเกิดขึ้นทุกครั้งที่ระลึกถึงความดีอันนั้น นี่แหละท่านว่าความดีเป็นของทิพย์ไม่รู้จักหมด พอนึกถึงก็มาให้ปิติปราโมทย์ทุกครั้งไป ความรู้สึกชุ่มชื่นใจเพราะระลึกถึงกรรมดีนั้นทำให้ผู้นั้นมีสีหน้าผ่องใส มีความเบากายเบาใจเหมือนได้บริโภคอาหารทิพย์ ที่เขาว่าสวรรค์ในอกก็อยู่ตรงนี้เอง เมื่อได้ลิ้มรสสวรรค์ในอกอยู่อย่างนี้เสมอ เมื่อสิ้นชีพก็ย่อมได้เสวยสุขในสวรรค์จริงๆอย่างแน่นอน ส่วนกรรมชั่วบางอย่าง แม้จะให้ความสุขความรื่นรมใจบ้างในขณะที่ทำ แต่ระยะเวลานั้นสั้นมาก เพียงชั่วโมงสองชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น แต่ความเดือดร้อนที่มันอาจตามเผาในภายหลังนั้น ตามไปตลอดชีวิต นึกขึ้นทีไรก็เศร้าหมอง หม่นไหม้ ไร้ความสงบในดวงใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่ากรรมชั่วไม่ทำซะเลยดีกว่า เพราะมันตามแผดเผาภายหลังได้ ส่วนกรรมดีทำไว้นั่นแหละดี เพราะไม่ตามแผดเผาภายหลัง เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภหญิงขี้หึงคนหนึ่งมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องหญิงขี้หึงคนหนึ่ง สามีของหญิงนั้นได้อภิรมย์กับหญิงรับใช้ในบ้านของเขาเองคนหนึ่ง วงเล็บเอาคนใช้เป็นเมีย หญิงนั้นรู้เข้าจึงจับหญิงรับใช้ มัดมือมัดเท้าแล้วตัดหูตัดจมูกของเธอเสีย ขังไว้ในห้องห้องหนึ่ง เมื่อสามีกลับมา นางต้องการปกปิดกรรมของตน จึงชวนสามีไปวัดฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ขณะนั้นพวกญาติของหญิงขี้หึงนั้นมาเยี่ยมเธอที่บ้านไม่พบเธอและสามีแต่ได้พบหญิงคนใช้ซึ่งถูกตัดหูและจมูกถูกขังไว้ในห้อง เกิดเมตตาจึงแก้หญิงนั้นออกแล้วนำไปวัดเชตวันกราบทูลให้พระทศพลทรงทราบท่ามกลางบริษัทสี่ พระศาสดาตรัสว่าทุจริตไม่ควรทำเพราะคิดว่าคนอื่นจะไม่รู้ ส่วนสุจริตยังความปราโมทย์ให้เกิดขึ้นดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า อากตังดุกตังไสโยเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนาหญิงขี้หึงและสามีได้สำเร็จโสดาปัตติผล ส่วนหญิงคนใช้ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นไทยเธอกลับเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติ